ผลวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบไต้หวันคู่แข่งเซอร์ไพรส์มากประเดิมเกมแรก ผลวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบไต้หวันคู่แข่งเซอร์ไพรส์มากประเดิมเกมแรก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจวเกมประเทศจีน 19 TH เอเชียนเกม ฮังโจว 2022 ทีมชาติไทยพบไต้หวัน ไชนีสไทเป ณ สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์แข่งขันเวลา 13:30 น.ตามเวลาประเทศไทย เกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลยังเลือกใช้งานผู้เล่น 6 คนแรกที่ไว้ใจได้ซึ่งประกอบไปด้วย พรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข ชัชชุอรโมกศรี ทิมพิชยากกรำ อัชราพรคงยศและปิยนุชแป้นน้อยรับหน้าที่ตัวรับอิสระ เซตแรก ไต้หวันสู้ได้อย่างสูสีในช่วงต้นเซต ทำแต้มไล่มาอย่างสนุกมีช่วงที่สาวไทยทำแต้มห่าง 8-4 แต่โค้ชไต้หวันไม่รอช้า ขอเวลานอกจนทีมกลับมาทำคะแนนสูสีอีกครั้ง ช่วงกลางเซต ทีมสาวไทยเริ่มทำคะแนนห่าง 17-13 และเก็บเซตนี้ไปได้ในที่สุด 25-18 ไทยนำ 1-0 เซต เซต 2 ไต้หวันเหมือนจะทำเกมได้ดีขึ้นลูกเหนียวของไต้หวันสร้างเซอร์ไพรส์จนร้องว้าวไม่น้อยนำไทยห่าง 8-5 ช่วงกลางเซตโค้ชด่วนพยายามปรับเปลี่ยนผู้เล่นบ้างแล้ว แต่ก็ยังตามห่างถึง 10-14 นั่นเห็นได้ชัดว่าการบินระหว่างประเทศหลังจากทำศึกใหญ่ของสาวๆอาจจะมีผลไม่น้อยปลายเซตยิ่งตามห่าง 12-18 แต่สาวไทยก็ทำเกมได้ดีขึ้นหลังจากให้เพียวลงมาทำเกมรุก แต่มาพลาดช่วงท้ายทำให้เสียเซตอย่างน่าเสียดาย 24-26 ไต้หวันตีเสมอ 1-1 เซต เซต 3 สาวไทยเริ่มเกมรุกที่ดุดันขึ้นทำให้เซตนี้ทำแต้มได้ค่อนข้างห่างไต้หวัน 10-4 ทีมชาติไทยนำห่างไปเรื่อยๆ 23-12 จนได้เซตนี้ไปครอง 25-12 เซต 4 สาวไทยยังรักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างดี นำตั้งแต่ช่วงต้นเกม 7-4 กลางเซตสาวไทยเริ่มทำแต้มไหลไปเรื่อยๆ ยิ่งนำห่าง 14-8 สาวไทยยิ่งทิ้งห่างเรื่อยๆ กระทั่งปิดเซตได้ในที่สุด 25-13 ผลวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมทีมชาติไทย 3-1 ไต้หวัน ไชนีสไทเป 25-18 24-26 25-12 25-13 นัดต่อไปสาวไทยจะลงสนามอีกครั้งในวันจันทร์ที่วันที่ 2 ตุลาคม 2566 เวลา 13:30 น.จะพบกับมองโกเลียที่สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ถ่ายทอดสดทาง PPTV HD และ AIS Play